ทุกคนไปบัดนี้เฮามาเก็บบักถั่วภูมินะคะ ตอนนี้อากาศกำลังเย็นแล้วค่ะ เพราะว่ามีลมพัดวีวีนะคะ เว้นนี่ฮ้อนฮ้อนยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดองศา ว่ามันตับสิแตก ฮ้อนคักฮ้อนแน่ นะคะขนาดตอนนี้นะ ห้าโมงแล้วเด้อค่ะห้าโมงแลงแล้ว แดดก็ยัง จ้าอยู่ มาค่ะเฮามาเก็บถั่วพุ่มนะคะ ทุกคนนี่ นี่แหละค่ะ ก็นะทุ่มหน่วยน้อยๆ อยู่ข้างล่างค่ะทุกคนเบิ่งดู <laughs> หลังจะ โป่งอีกเบิ่งมึงนี่โดกโดกแหม่เบิ่งค่ะ โดกคักแน่ ทุกคนเบิ่งดอกกำลังจะออกอีกแล้ว นะคะ คุณนะคะทุกคน ทุกคนรอบนี้ได้แค่นี้แหละ มันยังอันน้อยๆอยู่นะคะได้แค่นี้ก็เป็นล่างใส่ตู้เย็นไว้นะคะหันปล่อยให้มันแก่ นะคะค่อยก็ได้ อ่าพันไปเยอะแล้วนะคะนี่นะคะยังอยู่สองอันแก่ นั่นแหละ ก็เลยบ่ปล่อยให้มันแก่ หวานดี ฮ้อนค่ะทุกคนขนาดห้าโมงแลงได้เนี่ย อันนี้ก็ upp till paus.
Ja. Jag take paus now.
โอเค
Ja, jag ska gå in, tänkte jag.
โอเค hälsa hälsa till สวัสดีครับ
Oj, de är too bigga.
เอฟ ซี
En gång till. สวัสดีครับ F C. <laughs>
เฮ้อืม
One more time.
แล้วว่าเราสวัสดีมื้อเช้านี่เด้อว่าซั่นมื้อเช้านี่ก็คลิป
Mm.
อ่ามื้อเช้าเนาะค่ะ ทุกคน เบิ่ง หอมอยู่ค่ะทุกคนหอมหน่อยๆนะคะกุหลาบพันธุ์นี้นะงามแต่ว่าบ่หอมนะคะแต่สีเหลืองนะหอมหอมนะคะเดี๋ยวเขาจะทายอ่ะ <laughs> ก็อันขุดอันต้นนะขยายลาเวนเดอร์นิดหน่อยนะคะเบี้ยนิดหน่อยก็เลยมาตอนนี้นะคะนี่ค่ะทุกคนนี่แหละเบี้ยนิดหน่อยก็ก็เลยเอามาแปะไว้นำกันนะคะค่ะเทือมันใหญ่นะคะทุกคนเห็นบ่ต้นนี้นะค่ะนั่นแหละหอมหอมขนาดมินิหน่อยนึงส่วนเป็นปลาสิบ่หอมไปทั่วเลยติทุกคนมาเบิ่งหมากแพรร่อนนะคะปีนี้แพรร่อนบ่ดกดอกนะคะหมากแพรร่อนต้นนี้นะมันเฒ่าคักค่ะทุกคนมันบ่ดกคือทุกปีเพราะว่ามันเป็นแพแพรร่อนพันธุ์น้อยนะคะเบิ่งดอกไม้ก้อนนี้ค่ะทุกคนสวยไหมคะเพื่อนนะกำลังจะบานนะคะเบิ่งตุ่มๆอยู่อันที่บานแล้วก็น้องเผิงมาตอมแต่ว่าหวานหวานค่ะทุกคนแม่นน้อยๆก็ได้อันหวานฝาดๆไปค่ะทุกคนเขาเข้าบ้านมื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินเนาะยังคิดหาแนวกินบ่ได้นะคะเดี๋ยวไปเบิ่งช่องฟิตก่อนว่ามีหยังสิเฮ็ดนะคะตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะห้าโมงแลงครึ่งเดี๋ยวค่ำๆจักหน่อยจังค่อยจะเฮ็ดกินนะคะหกโมงครึ่งหรือทุ่มหนึ่งสินะคะจังค่อยจะกินข้าวแลงนะคะเดี๋ยวค่อยก็จะล้างถั่วนี่แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะนั่นแหละ <laughs> ทุกคนเมื่อนี้ข่อยจะมาตอบคำถาม เอฟ ซี นะคะแล้วก็มาโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำนะคะว่าข่อยใช้ยาสระผมยี่ห้อหยังนะคะแต่ว่านี่มันเบิดแล้วแหละข่อยว่าจะไปซื้ออ่าของกับพ่อใหญ่ฝรั่งอยู่นะข่อยยังบ่ได้สระผมเลยค่ะเมื่อนี้นั่นแหละ นี่คือยาสระผมของข่อยที่ข่อยใช้ประจำนะคะ Head and Shoulder นะคะแต่ก่อนที่ข่อยมาใหม่ๆข่อยใช้ L'Oreal นะคะ แต่ว่าข่อยคันหัวข่อยก็เลยอ่าใช้ตัวนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็คือครีมนวดผมนะคะ TRESemmé นะคะทุกคน TRESemmé นะคะ มันใกล้จะเบิดแล้วค่ะทุกคนเหลือบ่หลายนี่แหละ เดี๋ยวขอเปิดลมเข้ากันนะคะ นี่แหละ นี่นะคะ TRESemmé นะคะที่ข่อยใช้กับอ่า Head and Shoulder สองอย่างแค่นี้นะคะ ใส่มาจะแปดปีแล้วค่ะทุกคน อ่า เอฟ ซี ถามว่าผมคือดกคือดำแท้คือบ่เห็นผมหงอก ตามจริงก็มีผมหงอกเส้นน้อยๆนะคะ เวลาที่ข่อยส่องกระจกข่อยเห็นข่อยก็จะถอนออกนะคะ นั่นแหละนะคะ นี่แหละคืออ่าใส่มาตลอดเลยค่ะทุกคนตัวนี้นั่นแหละค่ะ ลองเบิ่งนะคะทุกคน แก้คันนี่แก้คันศีรษะได้ดีมากเลยนะคะ แล้วอันนี้ก็เฮ็ดให้ผมนุ่มสลวยนะคะ แต่ว่าข่อยก็มีน้ำมันลูบผมนำนะคะอ่าเป็นของ L'Oreal นะคะ ทุกคนอยู่ข้างบนบ้านพุ่นนะนั่นแหละค่ะน้ำมันน่ะเคลือบผมอ่าทาผมนั่นแหละค่ะหลังจากที่เฮาสานี่อ่าเสร็จแล้วนวดด้วยอันนี้ แล้วก็เช็ดให้หมาดๆจักหน่อยเป่าให้หมาดๆแล้วก็อ่าชโลมนะคะใส่มือแล้วก็ชโลม แล้วก็เป่าให้แห้งพอแห้งแล้วก็ชโลมอีกรอบที่สองนะคะ นั่นแหละนะคะ นี่แหละค่ะคือความลับของมาดามบ้านนอกที่ใส่ว่าทำไมผมผมถึงสลวยนะคะ ทุกคนลองเบิ่งนะคะ ค่ะทุกคนคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะคลิปนี้ก็ไปเก็บบักทั่วภูมินะคะแล้วก็อาอากาศยามแล้งนี่ก็อากาศพอดีนะคะ แต่ว่าตอนกลางวันน่ะฮ้อนค่ะฮ้อนสิบ่มีหม่องอยู่เลยค่ะทุกคน เข้ามาในบ้านก็เย็นอยู่นะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่างออกให้ลมทางนะคะ ทุกคนนั่นแหละนะคะมื้อนี้นะยังบ่ทันได้ดังไฟต้มน้ำเลยนะคะอ่าเพราะว่ามันร้อนนี่แหละค่ะคงจะดังตอนสองสามทุ่มพุ่นละค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย